สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ครับเราอยู่ในช่องพี่เขื่อนtg นะครับในเกม Trucker of Europe สาม กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับพี่เขื่อนก็จะมาแต่งรถ Scania นะครับนี่ Scania ก็สามารถแต่งรถได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปแต่งภายในกันเลยนะครับคือที่ไม่ได้ลงคลิปไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเรียนเรียนเยอะครับมสวการบ้านเยอะนะฮะ <laughs> ขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดขีดสองขีดขวาบนเลยครับกดเลย ขั้นตอนที่สองนะครับให้เรากดคำว่า truck นะฮะกดเลยขั้นตอนที่สามนะครับให้เราเลือกรถบรรทุกเป็น Scania นะครับ Steam ST เนาะผมเลือกคันนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดคำว่า configure นะฮะ configure พวกนี้เนาะกดเลยต่อไปนะครับให้เรากดคำว่า interior ครับผมโอเคมามาแต่งกันเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากอะไรดีเดี๋ยวผมเริ่มจากฝั่งพวงมาลัยก่อนแล้วกันเนาะสีอะไรดีนะโอ้สีมันเบอร์โชว์เบอร์โชว์อยู่มันผมเน้นธีมขาวแล้วกันคันนี้เนาะเพราะข้างนอกเป็นสีดำลายไหนดีลายไหนดีลายนี้เอ้ยสีน้ำเงินเลยเหรอโอ้ขอลายสบายตาหน่อย metal wood leather เอาลายนี้แล้วกันนะฮะสีสีอะไรดีขอลาย dark dark ในตอนนี้แบบ dark dark ต่อไปครับตรงกลางขอเป็น wood แล้วกันนะสีอะไรดีโอเคเหลืองแล้วกันโอเคครับต่อไปอะไรอีกบ้างเอ่ยเออเหมือนกันนี่อันนี้ต่อไปทางซ้ายโหแดงแจ๊ดเลยรู้ว่าเราแต่งธีมขาวดีเลยแต่ง่วงนะเว้ยธีมขาวอะเอาจริงธีมขาวทำให้ง่วงเนาะธีมเหลืองก็ไม่เท่เอ๊ะเออธีมเหลืองแหละนะทุกคนไม่เป็นไรก็อันนี้อะไรเนี่ยเบาะเบาะแดงเบาะแดงดีกว่าเบาะแดงเบาะส้มเนาะต่อไปอะไรอีกเนี่ยผมไม่รู้เลยอันนี้แล้วนี่แล้วนี่แล้วต่อไปตรงกลางอุ้ยโคตรเท่สินี่อันนี้พรมอันนี้พรมเนาะพรมเหลืองต่อไปก็อันนี้เชลฟ์เฮ้ยข้างหลังยังมีตรงนี้อีกนะทุกคนนี่ก็เหลืองแล้วกันนะเหลืองส้มๆนี่แหละแล้วก็ผนังห้องนอนสีเหลืองนะฮะโอเคต่อไปก็บนหัวก็เหลือง <laughs> ไปอันนี้มันก็ต้องเหลืองแล้วแหละนี่เหลืองหมดเลย <laughs> ขาวๆดีกว่าไม่ได้ตัดกันเนาะตรงกลางก็ขาวๆแล้วกันนี่ขาวต้องดุ้นเลย หรือว่าเหลืองดี ตัดข้างล่างเป็นเหลือง เอออาจจะสวยๆหน่อย โอเค ต่อไปก็ข้างบน นี่ข้างล่างด้วย อันนี้ไฟ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มันสโตรก สโตรก สีก็เหลืองนะฮะ วันนี้แต่งธีมเหลือง แต่งตามใจกูเอง <laughs> อุ้ย คอนโซล คอนโซลสีขาว อาจจะเป็นเหลือง โอ้โห คอนโซลเหลืองโคตรเท่แบบ feel รวยจัดอะ โอ้ย ข้างหน้า นี่ข้างหน้า กระจก ก็เป็นสีเหลืองแล้วกันนะ อันนี้ที่วางของ อย่างนั้นมีความม่วงๆนิดนึง แล้วก็นี่ข้างล่าง สโตกมันสโตกแล้ว สโตกเหลืองแหละ โอเค นี่อะไรวะ เอ้ย อันนี้อะไร โอ้ อันนี้ คอนโซลใหญ่ หน้ารถใหญ่นะ นี่สีเหลืองแล้วกัน อันนี้ข้างล่างก็เหลือง เหลืองทั้งคัน ไม่หลับแน่นอน อันนี้เบาะใต้รถนะฮะ ก็เหลืองอีกนะฮะ <laughs> ไม่หลุดธีม วันนี้ไม่หลุดธีม เช็คก่อน เหลืออะไรบ้าง อันนี้ก็เหลือง เอ้ย เหลือแดงๆกันบ้างดีกว่าเนาะ แดงๆหน่อย โอเค ต่อไปนี้ก็ปรับหมดแล้วเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะดูสภาพเลย มีไง เหลืองเลย เหลืองหมดทั้งคัน ไม่มีความ <laughs> มีความเขียวความม่วงบ้างนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้เหมือนกับดอ ดี เอฟ ไง ดอ ดี เอฟ มันธีมสีม่วงสีเงินแล้วเนาะ วันนี้เราก็มาธีมเหลืองดีกว่า ต่อไปมีมุมอะไรบ้าง เดี๋ยวดูมุมหน่อย โอเค ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เลย โอ้โห นี่มุมมองคนขับหัวเนี่ย โอ้โห โคตรรวย โอ้ ดูไฟดิ ไม่เข้ากันเลย เดี๋ยวต่อไปแต่ง detail นะครับ อันที่สอง อันนี้คือสีไฟเนาะ เอ่อ ไฟสีนี้สีอะไรดี สีม่วงแล้วกัน เออ เฮ้ย อย่างสวยทุกคนบอกเลยสีม่วง มาเกงก้ามาก เออ สีมาเกงก้านะฮะ <laughs> อาวีจัดเรา เฮ้ย มันนี่ข้างล่างปรับอะไรวะ อ๋อ ไอพวกรอยเย็บอะไรพวกนี้นะ รอยเย็บที่ ที่แบบเบาะเนาะ รอยเย็บก็ ขาวๆไว้แหละ ไม่ต้องอะไรมากเนาะ แค่รอยเย็บนะฮะ โอเค detail เล็ก detail ย่อยก็ประมาณนี้ สีม่วงนั่นแหละ เจนชมพูดีกว่า เออ ชมพูสวยกว่า เดี๋ยวลองซูมเข้าไปดู ไอ้จ้า โคตรสวยเลย นี่แหละครับรถของเรา ต่อไปก็จะเป็น light นะครับ ไอ้แสงเชี่ยมาก สีอะไรทุกคนให้มันเข้าสีเหลือง เขียวก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันผสมสีทุกคน โอ้โห อย่างรวยบอกเลย ขาวนี่แหละ เดี๋ยวแล้ว อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เอาไฟนี้กัน ไฟกลางก็จะเป็น reading เป็นไฟไฮไลท์นะฮะ ไฟไฮไลท์ก็น่าจะเอาเป็นแบบสีแดงนะฮะ ให้มันตัดตัดกันหน่อย แล้วก็อันนี้ไฟหัวปะ อันนี้ไฟบน ไฟบน ไฟบนสีอะไรดี หลอนตายกูสิ โอ้โห กูนอนไม่หลับอะบอกเลย เหลืองอร่าม โอ้โห อร่ามเวอร์ ก็ได้ได้ ทุกคนไม่ชอบแต่ผมชอบนะ ก็เป็นไฟชิปดี เอาไฟนี้แหละถูกแล้ว โอ้ เหลืองอร่ามครับผม โอเค ประมาณนี้แหละได้แหละ เหลืองมาก แต่งกับคนรวย อ๋อ แป๊บเดียวทุกคน แคปจอลำบากมาก โอเค ต่อไป accessory นะครับ แม่พอปิดไฟหายหมดเลย accessory มีอะไรบ้างเอ่ย ทีวี อ่ะ มือถือ อันนี้ต้องมือถือนะ มือถือตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างติดอะไรดี มือถือสองเครื่องเลย รวยจังอะ รวยมาก คนรวย เราจะใช้มือถือสองเครื่องนะครับ เรารวย โอ้โห โหดมาก อันนี้มีปุ่มจับด้วยนะฮะ ที่จับนี้เนาะ สองโกเลยเหรอ เอ้ย หนึ่งพันกับสองเหรียญทอง โอ้ มันอัปเดตใหม่ กูเสียตังค์ด้วย บัตรลวก เอาแบบธรรมดาแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้เอาอันธรรมดาแล้วฮะ อันนี้มีอะไรอีก โอ้ย มีม่าน อ๋อ ไม่ใช่ cover อ๋อ ที่ปิดข้างบน เดี๋ยวถ้ามีที่ปิดนี่มันจะไม่วะไม่สามารถวางของได้ใช่ปะ เออ ไม่แน่ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน สีขาวแล้วกัน ก็ปิดเหลืองไปด้วย แดง แต่งแบบแปลกๆนะทุกคน รอบนี้ไม่ใช่เทสเลยเลย แต่งตามใจล้วนๆนะ อันนี้ติด จี พี เอส ไว้สักอัน โอ้โห โทรศัพท์สามเครื่องรวยหนัก ติด จี พี เอส ไว้สักอันเนาะ เผื่อหลง ข้างบนมีอะไรอีก มีธงด้วย ติดธงแวนด้าไว้กันนะฮะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้ ติดแค่นี้พอเดี๋ยวมากไปมันจะมึนหัวเอาเนาะ ข้างบนมีอะไรเว้ยไอ้นี่ ไอ้ลูกบองแปง เอา สีขาวอันหนึ่ง สีแดงอันหนึ่งแล้วก็ สีดำอันหนึ่ง เอ้ย สีขาวอันหนึ่งอันขาวแดงขาวเนาะ ทีเนี้ย มีอะไรมั่งอุ้ยตรงนี้ไง หมูมีหมวกวันด้าขายด้วย เครื่องทำกาแฟโคตรแพงเลย แต่เรากินแบบการน้ำร้อนนะฮะเราไม่ได้เอาอะไรมาก ข้างล่างมีเหล็กไม้ โอ้มีกล่องด้วยอุบสองโก ใส่ cooler แล้วกัน นะครับเราเอ้ยใส่ cooler ดีกว่าเนาะได้น้อยใส่น้ำได้มั่งนะฮะ ข้างบนวางอะไรได้มั่งเอ่ยไม่ได้ เฮ้ยมีโต๊ะด้วย โอ้โห โหมีโต๊ะใหญ่โต๊ะเล็กโอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอเคเอาโต๊ะ โต๊ะเอ็มดีกว่าเนาะไม่เอาโต๊ะใหญ่แรงเดี๋ยวมันจะลำบาก ย้อยอยู่นะ เอา โต๊ะใหญ่ก็ได้อะ เฮ้ยไม่เอาเอ็มดีกว่า โอ้มีอีโมจิให้ด้วย ตายเลยอย่างนี้ โอ้โห แต่งกันที่นี่แต่ละอันเลยกูมา สอง สาม ไอ้เอาไปสี่ โหเรียงไม่ถูกเลยว่ะ อยากมีมุมหมื่นไหมเนี่ย ห้า อันนี้อะไรมีทริมมีอ๋อมีที่จับขอบเหล็กขอบเหล็ก เอาขอบเหล็กอันนี้แล้วกันอุ๊ยมีใส่ขอบไปด้วยเยโด ข้างหลังมีอะไร มีหมาโหกระปุกออมสินหมามีหมีมีเขาด้วยโอ้มีหมวกให้ มีหนังสือมีคอนโซลอุ้ยคอนโซลโคตรรวย เรามัน content creator ต้องใช้โน้ตบุ๊กนะฮะ ไม่รู้ทองถึงไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาอื่นตั้งไว้ก่อนเพราะว่ากลัวไม่ค่อยได้เล่นเลยทุกคนกลัวไม่มีทองมาก ขอกระปุกออมสินแล้วกันนะอุ้ยเก็บเก็บของ <laughs> อะไรอีกดีเอ่ย จี พี เอส แล้ว ว้าว อันนี้ธง โอ้โห มีแก้วน้ำ มีแก้ววันด้า limited เวอร์ นาฬิกา เดี๋ยวเอาแก้ววันด้าดีกว่าเนาะ ไม่ค่อยมีตังค์ ยังมีเหล็กมั่งเอ่ย โต๊ะมันไม่ได้มีแค่นั้นนะ มันมีสองโต๊ะทุกคน อันนี้ติดอะไร แก้วไง คือตังค์ไม่มีอะอยู่เนาะเอาเป๋าตังค์แล้วกัน อะไรอีกบ้างเนี่ย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยทุกคนไม่เป็นไรนะฮะ ดูแต่งไปด้วยกัน นาฬิกา อ่าโอเค รวยแล้ววันนี้ มีอะไรอีกเนี่ย แก้วมีสองใบเลยโหดจัด เป๋าตังค์สองอันนะฮะรวย เฮ้ยไม่ตั้งแว่นเลยเออตั้งแว่นสักอันดีกว่า เอาแว่นแว่นนี้กัน โอเคหมดแล้วนะ แคมหมดแล้วครับทุกคน ต่อไปก็ไปโต๊ะใหญ่เนาะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทุกตัวบอกเลย โอเค ไปได้มั้ง โอเคนะ โอเค ติดธง มีแต่ธงกับแก้วอะทุกคน ติดแก้วเหมือนเดิม รวยนะ เอาตั้งเป๋าตังค์นั่น คือตังค์เยอะ แล้วก็ สักหมีมีกำลัง ไม่ชอบตั้งเขาอะ ชอบอ่านหนังสือนะฮะ ขอ เอาหมวกวันด้ากัน โอเค หมดแล้วนะ ยังอีกนะฮะ นี่กูจะรับสองอันไปเลย ก็แก้ววันด้าพิเศษ อ่า รวย รวยเลย รถ <laughs> โอเค เดี๋ยวอะไรอีกเนี่ย ฝั่งนี้ อุ้ย มีม่านด้วย แบบไหนดีทุกคน มองไม่เห็นอีก เอาประมาณนี้กัน สีอะไรดี ม่านเหลือง ม่านแดง เอาม่านเหลืองแล้วกัน อ๋อเหมือนกันหมดนะครับ ตอนนี้ค่าเสียหายในการแต่งของเรานะครับ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ กับอีกสองเหรียญเนาะ ข้างบน ทีวี เออว่ะ คุณลืมทีวีได้ไง เออ โอเค มีทีวีหนึ่งเครื่องนะครับ ยังอีก ยังอีก ว่ายังอีก นี่ รถอะไรมีทีวีสองเครื่องนี้ หมดแล้วยัง หมดแล้วยัง เดี๋ยวที่นอน ไม่เอา ค่อยวางกระเป๋า ไม่มีตังค์ หมดแล้วนะทุกคน โอ้ทีวีสองเครื่องอะคันนี้โหดไปไหมล่ะ โอเคครับ คงจะมีแค่นี้นะครับ ค่าเสียหายเราตอนนี้ครับอยู่ที่ หกพัน กับสองเหรียญทองนะครับ เดี๋ยวเรากดซื้อกันเลยนะฮะ confirm confirm เดี๋ยวเราจะลดราคาสักนิดนะครับ โอเค นี่ครับ ตอนนี้เราก็จ่ายแล้วครับผม นี่ มาดูภายในรถกันเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นไง สามารถเห็นได้จากภายนอกรถเลยนะครับ ซึ่งถ้าอัปเดตก่อนๆนะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนฟิล์มดำเนาะ ไม่สามารถเห็นในรถได้นะครับ อันนี้คือเห็นยันนอกรถเลยนะครับ นี่ เป็นไงล่ะมึงเอ้ย แต่งโคตรสวยอะบอกเลย นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรถกันเลยเนาะ โอ้โห เป็นหัวมาก อะไรไม่รู้ละลานตาเต็มไปหมดนะครับ อย่างน้อยสแกนเนียเราก็มีของสักทีนะฮะ เปิดไฟกันเลยดีกว่าเนาะ เปิดไฟครับ ติง นี้ นี่ นี่ เป็นไงโคตรสวยทุกคน เดี๋ยวเราลองขับนี่สักนิดนึงนะ ว้าว อ๋อ พวกนี้มันสั่น อ๋อ แหลกอยู่นะ เอาจริง <laughs> ได้แหละ ผมก็ยังไหวเนาะ โอเค บาย โอเคครับทุกคนนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe พี่เขื่อนด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปแต่งมูลนะ ที เอส เอ เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ร้อยแรงครับพี่น้องเฮ้อวู้